นี่ผมโซโล่ในโทนของ C major เซเว่น ก็คือคีย์ C แหละผมเอาโน้ตในคอร์ดของ C major มาใช้แต่ผมจะใช้มีตัว B มันเป็น C major เซเว่น ถ้า C major เซเว่น เต็มเลย มีตัว B มาตัวที่เจ็ดนะอันนี้คือคุณต้องเข้าใจมันก็เหมือนกับการอ่านหนังสือออกเติมไม้โทเติมไม้เอกเติมไม้ตรีอย่างนั้นเลยนี่คือทฤษฎีดนตรีมันก็เหมือนกับการเรียนหนังสือใครอายุสี่สิบ ห้าสิบตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจอายุสนใจแค่ว่าคุณเริ่มต้นใหม่ได้ถ้าคุณเริ่มวันนี้คุณก็เก่งกว่าคนเมื่อวานคุณฝึกเดือนนึงคุณก็เก่งกว่าที่คุณไม่ฝึกอะไรเลยคุณก็จะใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมถ้าคุณไม่ฝึกยังมีคำถามกับชีวิตเหมือนเดิมว่าอะไรวะกูเล่นมาขนาดนี้มันไม่พัฒนาสักทีนะว่าทำไมเราถึงได้แค่ตีคอร์ด ไม่สามารถที่จะคิดโซโล่อะไรพวกนี้ได้ คุณจะต้องรู้วิธีการไล่สเกล นี่คือสเกลที่ผมไล่คือพยัญชนะนะไอคอร์ดที่จับคือมันเป็นตัวคำอ่านที่คุณอ่านมีความหมายอ่ะมีความหมายทั้งหมดคอร์ด A minor คอร์ด G คอร์ด G dominant เซเว่น คอร์ด F F major เซเว่น มันถูกตัดถูกคิดมาจากสเกลทั้งหมดเมื่อคุณรู้สเกลมันจะไปต่อได้ตลอดชีวิตมันไม่มีทางตันแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยบางคนไล่สเกลเป็นแต่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้งานยังไงมันก็เหมือนกับคุณลอกการบ้านเพื่อนอยู่คุณไม่รู้ที่มาที่ไปไงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงสเกลเอาไว้ทำอะไรมันก็มีทักษะการไล่สเกลเพิ่มขึ้นมาแต่คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรกูไล่ไปทำไมคุณก็แค่ไล่สเกลเป็นแต่เอาไปใช้งานไม่ได้มันก็ตันเหมือนเดิมครับฝึกมาหลายปีก็ไม่ได้แตกต่างอย่างเดิมก็แสดงว่าคุณยังไม่รู้แก่นของมันได้แท้ว่าสเกลเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ใช้งานยังไงไล่สเกล C major อ่านี่คือสเกล C major โดเรมีฟาซอน อ่ะจะมีทั้งหมดอยู่แค่เจ็ดโน้ตที่ไม่ติด sharp ไม่ติดแฟลตแต่โน้ตมันซ้ำกัน C D E F G A B C แต่ผมไล่ทั้งหมดเนี่ย เริ่มตั้งแต่สายเปล่าสายเปิดเลยนะก็คือมีทั้งหมดแค่เจ็ดโน้ตเท่านั้นเองแต่โน้ตมันซ้ำกัน นะมันไม่มี sharp ไม่มี flat A B C D E F G เรียงตัวไปเลยไม่มี sharp ไม่มีไม่มีแฟลตไม่มี A sharp ไม่มี G sharp ไม่มี F sharp โน้ตแค่เจ็ดตัวแล้วไอเนี่ยทำไมมันอ่านว่าคอร์ด C ล่ะเหมือนคนอ่านหนังสือภาษาดนตรีถ้าทฤษฎีดนตรีคือเขาจะอ่านนี่คือคอร์ด C เขาจะอ่านออกมันมีโน้ตหนึ่ง สาม ห้าตัวหนึ่งคือตัว C ที่คุณจับเนี่ยตัวโดหนึ่ง สาม ห้า ตัว C นี่คือตัว D ไม่ใช้ตัว E นี่จะกลายเป็นคอร์ด C แล้วสองโน้ตตัวนี้ นี่คือตัว G C E G จับแค่นี้ก็คือคอร์ด C เนี่ย มีแค่สามโน้ต แต่เราจะเล่นให้มันครบ กดโน้ตตัว C ไปก็คือมันซ้ำกันแล้ว สายเปล่านี่คือตัว E สายหกก็คือตัว E C on E ถ้าเล่นเต็มๆถ้าจะเรียกเต็มๆคือ C on E ถ้าจับแบบต้นฉบับจับแบบ Original C คือต้องเริ่มแต่ตัว root คือนิ้วนี้นะครับสายห้าเนี่ย มันจะกลายเป็น C ต้นฉบับจริงๆโทนของ C major อ่าถ้าเราเริ่ม เริ่มอย่างเงี้ย มันก็ได้เหมือนกันแต่โทนของมันมันจะมีตัว E มาเริ่มมานำมามันก็เหมือนกับการเติมไม้เอกไม้โทเข้าไปถ้าคุณอ่านหนังสือพวกนี้ไม่ออกมันยังไงก็ทำให้คุณเล่นกีตาร์ตันตอนนี้ใครอยากเล่นกีตาร์เก่งแต่ไม่มีเวลาฝึกซ้อมยิ่งวัยทำงานนะผมรับประกันได้เลยว่าหลังจากคุณเลิกงานร่างกายและจิตใจของคุณจะเหนื่อยล้าแน่นอนและมันจะทำให้คุณขาดแรงบันดาลใจท้อแท้หมดอารมณ์ในการฝึกซ้อมใครที่มีปัญหานี้อยู่ผมได้เปิดคอร์สชื่อว่าปลุกอารมณ์เล่นกีตาร์วันละสามสิบนาทีให้ได้ผลสูงสุดสำหรับวัยทำงานมีเวลาน้อยคุณก็สามารถเล่นกีตาร์ได้เก่งถ้าคุณรู้วิธีการปลุกอารมณ์รู้วิธีการฝึกอย่างถูกต้องถ้าภายในสามสิบนาทีคุณฝึกอย่างสนุกสนานฝึกอย่างมีความสุขคุณจะอยากฝึกมันทั้งวันผมจะสอนวิธีการสร้างอารมณ์กำจัดความเครียดกำจัดความท้อแท้สำหรับวัยทำงานเลยจัดตารางฝึกซ้อมให้คุณในสามสิบนาทีว่าคุณจะต้องฝึกอะไรบ้างเนื้อหาเหมาะตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพเลยใครมีปัญหาด้านเวลาไปเรียนคอร์สนี้ได้เลยคอร์สออนไลน์ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีวิตราคาโปรผมให้ยี่สิบท่านสุดท้ายเท่านั้นเก้าร้อยเก้าสิบบาทแคปรูปคลิปนี้แล้วแจ้งความสนใจส่งไปที่ LINE แอดด่วน